ສະບາຍດີທຸกคน คลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีขนส่งโดยสารสายเหนือเนาะโดย ก็เนื่องจากที่ว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวจากฝั่งไทยข้ามมาลาวหลายแล้วก็เฮ็ดให้ รถไฟลาวจีนเฮาเต็มทุกเที่ยวปี้เบิดทุกเที่ยวแล้วก็เต็มทุกมื้อเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งว่าอยู่ในสถานีขนส่งโดยสารสายเหนือนี่ว่าเพิ่น จะมีคนมาใช้บริการบ่เพราะว่าหลังจากตั้งแต่พุ่นแหละ รถไฟลาวจีนเพิ่นได้เปิดนำใช้มาสถานีขนส่งโดยสารสายเหนือนี่ก็ค่อนข้างว่าเงียบเหงาบ่ค่อยมีคนมาใช้บริการหลายเพราะว่าถ้าว่าใช้รถโดยสารรถเมล์แล้วก็ รถตู้ต่างๆมันจะเฮ็ดให้ เวลามัน ยาวนานหลายในการเดินทางเนาะถ้าว่าใช้รถไฟ ลาวจีนนี่จะเฮ็ดให้เวลาประหยัดลงหลาย เป็นกายทบครึ่งเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นคนจะนิยมกันใช้รถไฟลาวจีนหลายกว่าแต่ว่ากับการในช่วงนี้ก็มีหลายคนที่ บ่ทันซื้อรถขอโทษบ่ทันซื้อปี้รถไฟหรือว่าตกรถไฟเอาง่ายๆเนาะ ก็เราจะพาทุกคนมาเบิ่งว่ายังมีคนมาใช้บริการหลายบ่เพราะว่า ช่วงนี้นะปรากฏการณ์ คนไทยเข้ามาเที่ยวลาวค่อนข้างหลายเนาะ อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าของสถานีเนาะก็จะเห็นว่า คนมาท่ารถค่อนข้างหลายเนาะถ้าเทียบจาก สองคลิปก่อนที่เราได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก็คือ จะค่อนข้างคึกคื้นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าหลายคนก็ จะหันมาใช้ รถเมล์หรือว่ารถตู้โดยสารเพราะว่า เนื่องโดยจองปี้รถบ่ทันเนาะก็คือที่ฮู้แหละส่วนหลายพวกรถทัวร์เขาเจ้าจะมักไปจองให้พวก ทัวร์ที่มาแต่ ฝั่งไทยจังซี้นะ บางคนไปบ่ทันรถ ไฟหรือว่าบ่ทันได้ปี้รถไฟเขาเจ้าก็มา ใช้ รถบริการรถตู้โดยสารแล้วก็รถเมล์เนาะ เข้ามาทางนี้จะเป็นห้องขายปี้ของเพิ่นทุกคน แต่ว่าทางในห้องโถงนี่รู้สึกว่าคน ก็มีอยู่แต่ยังบ่หลายเท่าที่ควรเนาะทุกคนถ้าว่าเทียบใส่เมื่อก่อนที่ ยังบ่ทันมีรถไฟลาวจีนนั่นเนาะ มื้อนี้เรามาเอาเอกสารก็พอดีว่า ก็จะฝากเอกสารมาแต่บ้านเนาะนั่นแหละมาแต่บ้านนอกพุ่นแหละ ก็คือเรามีเป้าหมายเราจะ เอาเอกสารมาแล่นพาสปอร์ตทุกคนเราอยากไปเที่ยวทางฝั่งไทยก็รอท่า รถไฟลาวไทยเพิ่นเปิดบริการอยู่ อันนี้จะเป็น มาเอาเอกสาร <laughs> ก็มีคนหลายอยู่ครับทุกคนครับว่าเทียบใส่มาก่อนเนาะ เดี๋ยวไปซอก รถโดยสารบ้านเขาก่อน มาเอาเอกสาร ให้ มาเอาเอกสารพะบอง รถดีเจ้าของรถไปใส่ มาเอาเอกสาร พอฝากสมโนมา ไม่ใช่นะใต้ ใครอ้วนใครเพชรมาฝากแล้วพ่อมาฝากมา มีแต่เขาบอกว่าฝากมานำเจ้าท่าน
คนใหญ่ขึ้นแล้ว
นั่นแหละเข้าเลย
โอ้มีกล้องเลย
โอ้ใช่วิดีโอลง YouTube คนล่าอยู่วันนี้
มันบ่ได้นะ
เพื่อนว่าไงครับว่ารถขาก็เดี๋ยวทางเพื่อนมาบ้านเขาก็ได้
ยัดแทรก
โอ้ไปฮอดพุ่นมา
ยอดรถซิ่งดึงหน้าตาย
<laughs>
ถ้าขาแล้วสวยขึ้นมาแล้วบ่ได้ผล
อืม เอ่อ
ได้คนจิตคนครับ
ขากลับนี่มีอยู่ที่
หนึ่งสองคน
<laughs> แล้วกัน ง่ายเห็นบ่ โอเคทุกคน <laughs> เอาได้เอกสารมาแล้ว รถบ้านเราจะเป็นรถตู้เนาะรถตู้แบบนี้เก่าๆ เพราะว่าจะเป็นบ้านนอกในบ้านเราจะเป็น อยู่ในเขตนอกจะมีทางแดงแล้วก็ <laughs> คือที่เราได้ลมได้ถามไอ้โซเฟอร์เมื่อกี้ละ เพิ่นว่ารถขาเนาะรถขาก็ได้ดึงเลยใส่รถ แล้วก็รถ ไถรถคูโบต้านะดึงออกก่อนที่จะ <laughs> เดินทางมาต่อเนาะ คือเรามีเป้าหมายเราอยากไปเที่ยวไทยตอนรถไฟ ลาวไทยเปิดเราก็เลยว่าสิเฮ็ดพาสปอร์ตไว้เนาะทุกคนวันนี้มาเบิ่งบริเวณนี้ บริเวณนี้จะเป็นหม้องที่รถโดยสารเขาจะมาจอดเวลาเขาจะเข้ามาในสถานีแล้วเขาจะมาจอดนี่ให้ผู้โดยสารลงนี่นะเพราะ บริเวณนี้จะมี รถเมล์ประจำทางก็จะมาก็คือรถเมล์มันจะ คิวรถตลาดเช้า มาจอดเอาผู้โดยสารนี่แล้วก็จะเห็น มีรถตุ๊กๆแล้วก็รถ โดยสารรถน้อยๆนะทุกคน จะเห็นเอาผู้โดยสารกำลังนั่งทานอันนี้น่าจะแม่นก็จะรอทารถ เมล์ประจำทางเนาะเพราะว่ามันจะประหยัดเงินกว่า แล้วก็แถวบริเวณนี้จะเป็น ของบริษัทจิตส่งยอดนิยมที่เขาเจ้าได้มา เราเป็นบอนคิวก็จะอยู่นี่ สำหรับรถเมล์ประจำทางจาก ตลาดเช้ามาสถานีขนส่งโดยสารสายเหนือนี่มีคนถามก็คือ เวลาเรื่องเวลานี่เราบ่สามารถกำหนดให้ได้ก็คือจากที่เราได้ไปรีวิวรถเมล์ไฟฟ้าอยู่ในสถานีเพิ่นก็บอกว่าถ้าจะฮู้เวลามันให้เข้าไปเบิ่งอยู่ในเพจของเพิ่นเนาะเพจของเพิ่นชื่อว่า Vientiane City 2 2มันเป็นเลข2ใส่เป็นเลข2เนาะ Bus Service ประมาณนี้ ซึ่งเวลาที่เพิ่นมีการปรับปรุง เที่ยว การขนส่งของเพิ่นเพิ่นจะมีการอัปเดตลงในเพจของเพิ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นก็บอกว่าตอนเราไปถามเนาะอันนี้มันตามที่เราไปถามมัน เพิ่นก็บ่สามารถระบุให้ได้ก็คือให้ไปติดตามถ้าว่าใครสงสัยหยังก็แชทถามเนาะแอดมินเพิ่นประมาณนี้หั้นนะ เพิ่นก็จะมีแอดมินมาตอบให้ อันนี้ก็เป็นรถตู้เวียงจันทน์เนาะก็จะมาจอดนี่แล้วก็ผู้โดยสารก็ไปนั่งท่านี้ เนาะโอเควันนี้เราขอสรุปก็คือเราจะบ่พาทุกคนเลาะล่าเพราะว่าเราเคยมาถ่ายหลายเทื่อแล้วอันนี้เป็นการอัปเดตคืนหลังจากที่เรามีคน ไทยเข้ามาเที่ยวลาวหลายเราจะพา คือว่าเป็นการพาทุกคนมาเบิ่งซื่อๆว่า จะมีคนมาใช้บริการ อยู่ในสถานีขนส่งโดยสารสายเหนือหลายบ่หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวมาหลายนะ ก็คือสรุปง่ายมัน ก็ยังบ่ค่อยหลายเท่าที่ควรทุกคนแต่ว่าก็มีอยู่เนาะมีอยู่แต่ว่า มันยังบ่เอิ้นว่าแต่ละคันยังบ่เต็มหั้นนะ บ่ได้เต็มทุกเที่ยว เนาะ โดยส่วนใหญ่ก็เขาเจ้าก็เน้นเป้าไปที่รถไฟลาวจีนเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา แต่ว่าคันเราสิเทียบใส่ช่วงที่ รถไฟเปิดใหม่ๆหั้นเนาะ ช่วงรถไฟเปิดใหม่ๆมันบ่มีคนเลยรถก็บ่ค่อนข้างน้อยเนาะรถโดยสารก็คือว่าบางสายก็หยุด การแล่นไปเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันกลับคันสิเว้าก็กลับมาคึกคื้นขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ว่าก็ ยังบ่หลายปานใดเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนเบิ่งประมาณนี้ สุดท้ายนี้เราก็ไปเบิ่งมาจนฮอด จุดนี้ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ก็จะมีแต่ละ สายขึ้นไปทางภาคเหนือเนาะแต่ละแขวง จะเป็นรถเมล์เจียงนอนพุ่นแหละอุดมไซ หลวงพระบางนี้ก็จะว่าบ่มีแล้วเนาะทุกคน เพราะหลวงพระบางตั้งแต่รถไฟลาวจีนเปิดนำใช้มาก็บ่มีคนมาใช้หลวงพระบางถือว่าเขาจะหยุดแล่นแล้วสำหรับรถเมล์ ก็จะมีพวกอุดมไซบ่เชียงขวาง แล้วก็บรรดาแขวง ทางภาคเหนือเนาะบ่อแก้วแขวงอื่น อันนี้มันลองถาเนาะบริเวณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณทางด้านในมานั่งแล้วก็สิขอปิดคลิป ประมาณนี้ทุกคน โอเค ขอปิดคลิปส่ำนี้ละไปละ